สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ New Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เข้ามาติดตั้งกล่องท้ายเป็นกล่อง KAPPA เค สี่ สาม สาม NBR นะ ความจุตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบสาม ลิตร ใส่หมวกได้ถึง สอง ใบเต็มๆเลย เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูนะครับ วิธีเปิดก็บิดกุญแจเป็นแนวนอนเปิดตัวนี้กดไปหนึ่งที ด้านในก็นี่ครับ ใส่หมวกได้สองใบเลย แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับหมวกของแต่ละรุ่นนะ ถ้าไซส์ไม่ใหญ่มากสองใบอ่ะก็ได้อยู่ นี่ครับ ขอบกล่องจะเป็นขอบยางด้านล่างขอบกันน้ำรอบใบ ด้านบนจะครอบทับปิดลงมาอีกทีหนึ่งนะ ขับลุยฝนตากฝนได้ปกติเลยครับ แต่เวลาล้างรถอย่าไปฉีด อย่าไปฉีดอัดมันนะ เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นเข้าไปได้ ตัวนี้สามารถถอดหิ้วเข้าที่พักได้นะครับ ถอดหิ้วแล้วก็ถือเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เลย ตัวด้านหลังตัวนี้จะเป็นรีเฟกสะท้อนแสงให้ ส่วน KAPPA ตัวด้านท้ายนี่จะเป็นเบาะพิงตรงรุ่น เขายึดมาให้กับกล่องเลยนะครับ ตัว สามห้าศูนย์ แนะนำให้เปลี่ยนมือจับของตัว สามร้อย มาก่อนนะ หรือถ้าลูกค้าไม่มีที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับ ชุด rack ท้ายจะเป็น rack งานเหล็กพับ สามารถติดตั้งได้กับกล่องทุกแบรนด์เลยนะ เหล็กพับตัวนี้เห็นจะเห็นแค่มุมด้านข้างเฉย จะเนียนไปกับตัวรถเลยนะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือก KAPPA เค สี่ สาม สาม NBR ไม่เกินช่วงตัวรถแน่นอน แล้วก็ช่วงแฮนด์นะ เอาไปใส่ของได้เต็มที่เลยครับ ขนาดใหญ่กำลังดี ขอบคุณครับ